กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดย 22HY คุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ใครอยากจะมีใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงปีใหม่นะฮะก็ต้องหน้าขาวใสรับทรัพย์นะฮะหน้าดีหน้าเด็กลงเนี่ยเงินทองก็จะวิ่งเข้าถึงแม้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจจะไม่ดีของราคาแพงแต่ว่า
อืม
22HY ก็ยังขายราคาเดิมปกติเลยนะฮะ วิซีพัทคอลลาเจนแล้วก็ hyaluronic acid นะฮะสารที่อยู่ในฟิลเลอร์เนี่ยนะฮะเขาใส่มานะฮะในรูปแบบของเซรั่มแห้งไวซึมไวแต่ผลเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะไวพอๆกับที่มันแห้งเลยนะฮะ 7 วัน
ครับ
15 วันรู้เรื่องโดยเฉพาะน้องๆที่มีรอยดำจากสิวไปแกะสิวแล้วมันเกิดรอยดำใช้ตัวนี้ประมาณ7 วัน 15 วันหายนะคะ
ครับ
ส่วนพี่ๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้าไม่ขาวใช้ตัวนี้นะฮะ30
เป็นไงแม่
40 50 60 70 80 ใช้ได้เลยคุณจะไม่รำคาญคุณจะไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะมันจะแห้งไวซึมไวไม่ตอนล้างหน้าออกมาคุณก็จะรู้เลยว่าเซรั่มกับครีมมันคนละเรื่องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขายในห้างเนี่ยเขาขายกัน
ครับ อืม
1,500 บาท 30 ml อย่างนี้นะฮะแต่เราบอกว่าโอ้ยเศรษฐกิจอย่างนี้ทุกอย่างแพงหมดแต่ว่าเซรั่มเราราคาเนี่ยยังเท่าเดิมเลยนะฮะ
ครับ
ราคาเนี่ยยังไม่ถึง400 บาทเลยค่ะ
ข้างกล่องเนี่ยราคา 590 บาท แต่วันนี้ใครสนใจ 1 ขวดขนาด 30 ml กับ 22HY เหลือ 390 บาทเท่านั้นนะฮะ หรือว่าคุณผู้ชมอยากได้โปรพิเศษเลยเป็นเซตนะฮะ จ่าย 5 ได้ถึง 6 แบบนี้ ราคาเพียงนะครับแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองครับ สนใจโทรได้เลยเบอร์นี้กับ 22HY ครับ 0804628455 0804628455 หรือที่ Line แอดพิมพ์ @ ตามด้วย 22HY นั่นเองนะครับ
มากันต่อค่ะ
อย่างที่บอกไปครับคุณแม่ตอนนี้อะไรก็แพงไปหมดเลยเนาะเนี่ยฮะน้ำมันก็แพงตอนแรกหมูแพงก่อนหมูแพ่งร้านข้าวมันไก่บอกปรับขึ้นราคาเพราะว่าหมูแพง
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
ก็เลยงงๆกันไปนานๆเข้าเอ้าไข่ไก่ขึ้นราคา
ดีนะมีคนซื้อไข่ไก่มาให้วันก่อน
ทำไปทำมาเอ้าล่าสุดวันนี้น้ำมันขึ้นราคา
ฮะ
ขึ้นกันมาแบบว่า
น้ำมันที่เติมรถใช่ไหม
ใช่น้ำมันที่เติมรถนี่แหละนะฮะขึ้นราคาอีกแล้วสรุปว่าใน3วันที่ผ่านมาขึ้นทุกอย่างที่เป็นปัจจัยแวดล้อมของมนุษย์เรา
ฮะ
ขึ้นทุกอย่างเลยนะฮะงานนี้นะครับก็มาถึงฝั่งของคนวงการบันเทิงกันบ้างงานงอกแล้วสำหรับคุณนายณภัทรครับโพสต์เนื้อหมูแพงกินอันนี้แทนครับชาวเน็ตเสียงแตกวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะฮะถือว่าเป็นประเด็นที่กระทบไปทุกหย่อมย่ากับกรณีเนื้อหมูราคาแพงประกอบกับสถานการณ์โควิด -19 ระบาดเลวร้ายอยู่แล้วเรียกว่าตอกย้ำซ้ำเติมไปใหญ่เลยซึ่งประเด็นเนื้อหมูแพงนี้หลายๆภาคส่วนก็พยายามหาหนทางการแก้ไขแล้วก็เขาเรียกว่าบรรเทาให้แก้ไขปัญหานี้ผ่านไปได้โดยที่สุดนะฮะจนเป็นที่พูดถึงไปทั่วในทุกวงการรวมไปถึงวงการบันเทิงด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะอย่างเช่นนี่เลยฮะหยิบยกขึ้นมายกประเด็นมาพูดถึงเช่นเดียวกันในแง่มุมของดารานะฮะแต่คนที่
ฮะ ค่ะ โอ้ยอาบน้ำยังเนี่ย
นะฮะพอจามแล้วอ้างว่าเราอาบน้ำหรือยังนะฮะ
อืมเอาต่อ อาบน้ำยัง
ก็มีการหยิบยกประเด็นนี้มาพูดถึงเช่นกันในหลายแง่มุมครับแต่คนที่งานเข้าจังๆกลับเป็นพระเอกสุดหล่อจากวิกพระราม4นะฮะอย่างลูกแม่หมูนายณภัทรนั่นเองครับ
ค่ะ
หลังจากหนุ่มนายมีการโพสต์โฆษณาผลิตภัณฑ์เนื้อเทียมที่ผลิตจากพืชโดยระบุแบบนี้นะครับบอกว่าถ้าเนื้อหมูขึ้นราคา
โอ๊ย
ลองหันมากินเนื้อจากพืชแทนนะครับอร่อยดีต่อสุขภาพปราศจากความกังวลเลยครับซึ่งงานนี้นะฮะอาจจะโอ้โหถือว่ามาผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
จังหวะนรกไปหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้เลยนะเพราะเรียกทัวร์ชาวเน็ตมาเต็มๆเลยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแห่คอมเมนต์ติงกับหนุ่มนายว่าไม่ควรนำเรื่องความเดือดร้อนและปัญหาปากท้องของประชาชนมาทำคอนเทนต์ขายโฆษณาแบบนี้
ค่ะ
รวมถึงเนื้อจากพืชก็แพงกว่าเนื้อหมูด้วยซ้ำนะฮะด้านของแอดมินเพจดังจากพิชิตขจัดพานชนเนี่ยนะฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเนื้อจากพืชนั้นเนี่ยมีปริมาณโซเดียมเยอะมากนะจ๊ะ
ค่ะ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งมองว่าทำไมหลายคนมองโลกในแง่ร้ายจังคะ
เออ
ถ้ามองแง่บวกในการที่หนุ่มนายโพสต์โฆษณาชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการแก้ปัญหาเนื้อหมูแพงนะคะ ที่เขามาพูดกันแบบนี้ก็เป็นเนี่ยเป็นโพสต์เนี้ยแหละ
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนเป็นการแบบว่า tie-in ใช่ไหมจากเขาจะ tie-in เนาะแบบแฝง
ค่ะ
tie-in ไปด้วยโพสต์กับสถานการณ์ปัจจุบันไปด้วยแต่คนก็เลยคอมเมนต์บอกเฮ้ย
ค่ะ
มันเป็นความปัญหาความเดือดร้อนคุณอย่าเอาแบบปัญหาความเดือดร้อนมาอ้างอิงแล้วก็มา
ค่ะ
tie-in หรือว่าเอาผลประโยชน์เข้ากับคอนเทนต์ของตัวเองแบบนี้
โอ๊ย เธอเดี๋ยวต่อไปเนื้อไก่ก็แพง
แพงหมดแหละไข่ยังขึ้นเลย
ไข่ไก่เออ
มันแพงกันทุกอย่างแล้วตอนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็
โอ้ยลำบากไปหมดแล้ว
แล้วจะกินอะไร
ค่าตัวก็ไม่ขึ้น
แล้วเราจะกินอะไรกันดี
ไม่ใช่ค่าตัวรายการนะคะคือหมายความว่าค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ได้ขึ้น รัฐบาลช่วยแก้ด้วยนะฝากคุณลุงด้วยนะคะ
เหมือนที่คุณฟิล์มกับพูดนะเนาะทุกอย่างแพงหมดเลยยกเว้นค่าแรงงานขั้นต่ำอ่ะไม่ขึ้น
ฟิล์ม คือ คือฝากลุงด้วยเดี๋ยวแกก็แก้ใจเย็นๆแกก็ฟังนั่นแหละเดี๋ยวแกแก้ให้
ต้องรีบแก้นะ
ใจเย็นๆรู้สึกว่าเมื่อเช้าเขาแก้แล้วนะ
ต้องรีบปรับแล้วต้องรีบปรับ
เขาแก้แล้วเขาแก้แล้วเขาไม่ยอมแล้วเขาให้กระทรวงพาณิชย์มาดูแล้ว
ต้องรีบปรับเพราะว่าแก้ปัญหาหมูแพงยังไงก็ได้ห้ามแพงนะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ถ้าจะไปแพงต่างประเทศไม่ว่าแต่ถ้าในประเทศจะต้อง
มันเจอโรคระบาดไงสภาวะโรคระบาด แต่ทีนี้เนี่ยอธิบดีกรมปศุสัตว์ยังไม่รู้ว่ามีโรคระบาด ก็ว่าท่านไม่ได้เพราะใครไปรู้ไปหมกเม็ดข้อมูลท่าน
อืม
ท่านก็เลยไม่รู้ว่ามันมีโรคระบาดไงแต่เขาแจ้งไปจนฟาร์มหมูเนี่ยมันปิดไปประมาณ
อืม
50% แล้ว
อืม
จะเป็น 80% แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคระบาดค่ะแล้วมันมาได้ยังไงอ่ะ
อืม
เอยตายแล้วก็หมูแพงไก่แพง
เนี่ยแหละ
ไปกินอาหารทะเลไหมซีฟู้ดไปเลย
แต่ซีฟู้ดก็ แต่ราคาซีฟู้ดมันก็คือขั้นต่ำมันก็อยู่แล้วไงมันก็
แล้วก็ไหนๆก็แพงแล้วก็กินซีฟู้ดไปเลยกินปลาทะเลไป
เออ เออ เออ
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเมนูบ้างเปลี่ยนเมนูกันบ้าง
เออ เดี๋ยวรอให้ถูกก่อนแล้วค่อย
เออ
กลับมากินกันปกติ
ไม่ต้องไปกินมันหมูแพงก็ไม่ต้องไปซื้อมันไก่แพงไข่แพงก็ไม่ต้องไปกินมัน
อืม เออแต่มันมีบางกลุ่มพูดด้วยนะ
ไปกินอย่างอื่น ว่า
ซื้อ ซื้อหมาซื้อแมวตัวละหมื่นสองหมื่นซื้อได้
มันคนละเรื่องกันมันคนละเรื่อง
แต่ซื้อหมูโลละ200ซื้อไม่ได้
คือหมูเนี่ยมันไม่ใช่คนซื้อหมาซื้อแมวมันเป็นคนที่เอาโอเคเขามีฐานะเขามีเงินเก็บแต่คน
เขาซื้อแมวซื้อหมามาเลี้ยงไหม
แรงงานคนชั้นกลางชั้นล่างเนี่ยเขาไม่ได้ไปซื้อหมาซื้อแมวปกติเขาเอาหมาวัดหมาแมวมาเลี้ยง
เออ
แมววัดมาแมววัดแมววัดหมาวัดมาเลี้ยงเขาไม่ซื้อหรอกค่ะ
เออ เออแล้วหมูที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาซื้อมากินนะแต่แมวหมาเขาซื้อมาเลี้ยงไม่ได้ซื้อมากิน
เขาซื้อมากินเขาซื้อมาเลี้ยงมันคนละเรื่องกันมันคนละเรื่องอันนั้นก็เศรษฐีเศรษฐีเขาไม่มีปัญหาหรอกของจะแพงอะไรก็แล้วแต่เงินในบัญชีก็ไม่ได้กระทบ
เออ
แต่คนที่มันมีปัญหาก็คือคนหาเช้ากินค่ำ
ถูก
นะคะคนใช้แรงงานพนักงานออฟฟิศคนหาเช้ากินค่ำคนตกงานของแพงพวกนี้เขาไม่มีโอกาสที่จะได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรอกค่ะเพราะว่าจะกินยังไม่มีเลยจะเอาหมาแมวมาเป็นภาระทำไมแล้วหมาแมวก็ไม่มาอยู่กับเขาแน่นอนเพราะหมาแมวเขาเล็งแล้วว่ากูอยู่หากินเองอ่ะยังง่ายกว่าอยู่กับมึง
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
<laughs> มึงก็ยังไม่มีจะกิน
ใช่
<laughs> กูหากินเองง่ายกว่า
ขอใช้ชีวิตสันโดษดีกว่า
กูทำตัวน่ารักน่ารักเดี๋ยวคนก็ซื้อลูกชิ้นให้กูกิน
เออ
อยู่กับมึงมึงไม่ให้กูกิน
ถ้ามีเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยมันจะไม่ได้กินอะไรเลย
มันจะไม่ได้กินอะไรเลยแล้วเดี๋ยวกูจะผอม
อดอยากอีก
ถูกต้องนะคะ
ผอมโซกันไปเลยทีเดียว
หมาแมวเดี๋ยวนี้มันรู้นะคะบ้านไหนให้บ้านไหนไม่ให้มันรู้นะ
เออ มันก็ไปรอนอน
บ้านไหนให้เนี่ยบ้านไหนให้มันกินอาหารเนี่ยมันก็จะไปนั่งรอทำหน้าตาน่ารักทำหน้าตาเศร้าๆทำหน้าตาเศร้าๆแต่บ้านไหนไม่ให้มันมันชดใส่นะคะโดยเฉพาะนางแมวเนี่ย
อืม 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 เออ
ฉันรู้นิสัยบ้านไหนไม่เคยให้มันกินเนี่ยมันชดใส่
แม่เคยโดนเชิดใส่ไหม
ไม่เคยฉันให้มันกินฉันซื้ออาหารถุงให้มันกิน
แสดงว่าแม่เห็นแมวออดอ้อนตลอด เออ
มันก็จะมาคุยกับฉันเรียกฉันว่าแม่
อ่ะหรอ
แม่ แม่แม่แม่เรียกแม่
โอ้คุยกับแมวได้แล้วว่า
เอา
เหงาจริง
นะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยบ้านไหนที่แบบไม่เคยให้อะไรมันอะไรเงี้ยเวลามันมองมันก็มองแบบ
เดินแล้วหันสะบัดตูดใส่ใช่ไหม
ต่ำฉันต่ำ
เออ แมวมาด่าเรา
มันด่าอีกคนที่ไม่ให้มันกิน
เออ
จน
เออ
กูไม่เข้าไปหามึงหรอก
เออไปบ้านนอนดูดีกว่า
ไม่ บ้านหน้าดีกว่ากูได้กินอิ่มกูไม่ยุ่งกับพวกมึงหรอก
เออ เออ เชิดไง
ต่ำสวยก็ไม่สวยยังงกอีก
<laughs>
<laughs> แมวมันรู้นะ
จะทุบไอ้มึงเอ้ยแมวเนี่ย
วันนั้นมีคนแถวบ้านเคยไปหาฉันที่บ้าน
เออ
เขาบอกเนี่ยไม่อยากมาเลยบอกทำไมอ่ะแมวบ้านพี่เต๋าอ่ะค้อนใส่หนูทุกครั้งเลยที่หนูมาจริงเหรอเอาเวลาอยู่กับพี่ทำไมมันน่ารักล่ะ
อืม อืม อืมอืม
แล้ววันนั้นฉันก็แอบดูนะ มันค้อนจริงๆด้วย
เออ
มองเงี้ยมองหัวจดเท้าแล้วแมวอ่ะมองแล้ว
เออเออเออ เออเชิด
ชดใส่เลยอ่ะ
เชิดไปเลยเพราะว่าเยอะคนนี้ไม่ค่อย
เขาไม่ได้คุยด้วยนะคะแมวไม่ได้คุยกับคนทุกคนนะคะ
เออเพราะไม่ค่อยให้อะไรกินหรือเปล่า
ไม่ได้อะไรกินเขาก็ไม่คุยนะเขาชดใส่พวกแมวน่ะ
เออ อืม
หมาก็เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้มันรู้นะไม่ให้อะไรมันกินมันก็วิ่งไปทางอื่นไม่สนใจ
อืม อืม เชิดไปเลย
ลองให้มันกินสิให้มันกินทุกวันทุกวันสิ
อืม
ติ๊กมาเลยน่ารัก
อืมน่ารักแบวไปนะฮะ
นะฮะ
อ่ะนะครับมาต่อนี้เลยดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงในโลกโซเชียลเหมือนกันเรื่องส่วนบุคคลไม่ควรถามทิดไพรวัลย์แจงเหตุไม่ยืนยันรสนิยมทางเพศในรายการนะฮะ
ค่ะ
คือทางด้านของคุณไพรวัลย์เองหรือว่าทิดไพรวัลย์เองเนี่ยนะฮะก็ มาโพสต์ Facebook ครับเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มีผู้ถามเกี่ยวกับเรื่องของรสนิยมทางเพศของตัวเอง
อืม
โดยข้อความระบุว่าพูดเรื่องของเพศสภาพเนี่ยหลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ยืนยันว่าผมเป็นผู้ชายแท้ 100% หรือไม่
เออ เออ
พูดให้ชัดๆไปเลยว่าตัวเองชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ
ผมอยากจะพูดให้ชัดเจนตรงนี้เลยว่านี่คือความตั้งใจของผมที่ต้องการให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
ผมอยากให้สังคมเนี่ยโดยเฉพาะสื่อเนี่ยเข้าใจเสียทีว่าไม่ว่าการที่จะชอบเพศไหนหรือว่าการมีรสนิยมทางเพศแบบใดเนี่ยมันคือเรื่องส่วนบุคคลของคนอื่นที่เราไม่มีสิทธิเข้าไปยุ่มย่ามนะครับไม่มีสิทธิ์ตัดสินหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์เขาแม้เพียงการพยายามเค้นถามเรื่องพวกนี้ก็เป็นอะไรที่ไร้มารยาทและก็ดูไม่มีการศึกษาสุดๆแล้ว
ถูกต้อง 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 ใช่
การที่ใครสักคนเนี่ยนะฮะซึ่งนะครับเคยชอบผู้หญิงแล้วก็จะเปลี่ยนมาชอบผู้ชายเนี่ย
ก็ไม่แปลก
หรือการที่ใครสักคนเคยชอบผู้ชายแล้วก็จะเปลี่ยนมาชอบผู้หญิงเนี่ยมันคือเรื่องปกติ
ไม่แปลก ไม่แปลกค่ะ
มันเป็นความลื่นไหลทางเพศเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยสังคมไทยขออภัยสังคมไหนเนี่ยก็ตามยังที่ยังแบบเขาเรียกว่าซอกแซกเรื่องส่วนบุคคลของคนอื่นเรื่องของรสนิยมเรื่องเพศอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรสนิยมทางเพศรสนิยมทางการแต่งตัวหรือว่าอื่นๆสังคมที่ยังมาตั้งคำถามเสลอๆแบบหน้าตาลอยๆว่าแมนหรือเปล่า
เออ
แมน 100% ปะเนี่ย
เออ
เป็นสังคมที่การศึกษายังไม่พัฒนานะและควรต้องพัฒนาได้แล้ว
อืม เออนะคะ
เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ไปออกรายการรายการหนึ่งนะซึ่งอมเห็นคลิปแล้ว
อืม รายการอะไรวะ
ไม่รู้ว่าช่องนี้
อ๋อ
แล้วก็มีพิธีกรถามเนี่ยแหละว่าเป็นหรือเปล่าถามว่าชอบแบบไหน
ว่า เออ อ๋อ
พอเขาบอกว่า
อ๋อกูรู้แล้วรายการพี่กูเอง
นั่นแหละ
ถึงว่าตอนเช้าโทรมาถามกู
<laughs> โทรมาถามว่า
โทรมาถามว่าจะถามอะไรกูบอกพี่หนูไม่รู้ เออ หนูไม่รู้หนูก็เลยไม่ตอบ
ผู้หญิงผู้ชาย
ใคร พี่เต๋าเป็นเจ้าของรายการ
อ๋อ
เออ
ที่เป็นพิธีกรใช่ไหม
ไม่เจ้าของเลย
อ๋อ อ๋อ
เขาเป็นคนยิงคำถามให้พิธีกร กูว่าแล้ว <laughs> ฉันไม่ตอบไงเออมาแต่เช้าเลย
นั่นแหละครับก็เลยเป็นดราม่าครับเพราะว่าถามแล้วก็ถามเค้นอยู่นั่นนะเค้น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 
อ๋อเหรอ
ในระยะเวลา3 นาทีในการสัมภาษณ์เนี่ยก็เค้นตลอด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาว่าดิฉันเนี่ยซุงแหล่ดิฉันจะเปิดให้อีโอมดูเลย
ดูว่า
ว่าพี่ดิฉันเนี่ยเขาทำรายการอยู่ช่องนี้แหละ
รายการนี้หรือเปล่า
รายการนี้เขาเพิ่งไปทำ
ชื่อรายการอะไร
นี่เขาทำรายการนี้นี่ นี่
ไหนล่ะ
นี่ไง
รู้แล้วรายการอะไร
เขาทำรายการนี้เดี๋ยวเขาเปิดให้ฉันดูแต่ว่าฉันไม่ได้ค่อยสนใจ เดี๋ยวนะ เขามาเปิดเขาโทรมาเล่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ
เออนั่นแหละช่องนี้แหละนี่ไง อ๋อนี่ไม่ใช่ อันนี้ <laughs> นางชอบไปนี้
เนาะ นี่เหรอรายการนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้รายการอีกช่องหนึ่ง
อ๋อโอเค
อีกช่องนางทำอยู่สองช่อง
อ่า อ๋อโอเค
นี่แหละพี่ฉัน
อือฮึ อ่ะนั่นแหละครับก็เลยเป็น
<laughs> ถึงว่า
ดราม่าไปเลย
ดีกูไม่ได้ตอบคำถามนี้ให้พี่ฟัง
เออมันก็เป็นดราม่านะฮะที่หลายคนก็พูดถึงว่ามันไม่ควรที่จะถามกันไงเพราะว่า มันเป็น hard talk อะแม่มันเป็นเหมือน hard talk
ถามว่าถ้าไปออกรายการเขาถามได้ไหม มันต้องมีการพูดคุยกันก่อน
อืม
ว่าเรื่องนี้ถามได้ไหม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคำถามพวกนี้จะเป็นคำถามเซอร์ไพรส์
อืม
เราต้องทำใจนะคะ
อืม
คำถามเซอร์ไพรส์เช่นเขาจะไม่เอาคำถามนี้มาอยู่ใน list ที่จะถามแล้วอยู่ๆเขานึกขึ้นได้แล้วเขาต้องถาม
อืม อืม
เขาถามแทนประชาชนเพราะหลายคนสงสัย
อืม อืม
นะคะไอ้ครั้นที่เราจะตอบไม่ตอบจริงๆแล้วทิดไพรวัลย์ก็ตอบได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับผมไม่อยากตอบดีกว่าแค่นั้นก็จบ แค่นั้นก็จบค่ะ
ไม่แต่คุณไพวันเขาบอกแล้วว่าเขาพูดเลยว่าเขาสามารถชอบได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่ว่าเขาสบายใจอะไรอย่างงี้ไงเออ
ก็ดีค่ะดีค่ะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้หมดแล้วค่ะ
ใช่
เราสามารถที่จะชอบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะ
อืม
เราไปเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเราเสียเปรียบ
อืม
เสียเปรียบ
เรา
ทั้งสองไปเลย
ต้องทูโทน
ทูโทนเป็นโบ๊ท เป็นโบ๊ทหรือเป็นใบ
ไม่รู้ไม่ค่อยสันทัดเรื่องแบบนี้
อีโบยจอแหล
<laughs> รู้เลยว่าต้องมาสำเนียงนี้ไปพักเบรกก่อนหมดแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมฝากไปด้วยนะฮะสำหรับ 22HY นะคุณผู้ชมนะไฮยาวิซีพัทคอลลาเจนรอยดำหายนะคะริ้วรอยจะตื้นขึ้นนะฮะ
ครับ
ใช้ได้ทุกช่วงอายุนะฮะแห้งไวซึมไวคุณซื้อในห้างเนี่ย 1,500 บาทดิฉันบอกเลยกล้าการันตีแล้วคุณไม่ซื้อแน่นอน
อืม อืม
1,500 คุณเดินถามไปแล้วคุณก็เดินผ่าน
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเจอใน Facebook เนี่ยดิฉันก็ไปเห็นมาแล้วเหมือนกันเลยนะคะ 950 ดิฉันรู้แน่เลยนะครับดิฉันรู้เลยค่ะ
อืม ครับ
ว่าคุณไม่ซื้อแน่นอน
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดราคา300เท่าไหร่นะ
อะไรล่ะ
ราคา
อันเนี้ยข้างกล่องอ่ะ 590 ตอนนี้เหลือ390
ไม่เอาราคา 390คุณซื้อแน่นอน
เออ ได้แน่นอนนะในขนาด1ขวด30 ml ใช้ได้นานเลยทีเดียวนะฮะหรือคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นโปรโมชั่นเป็นเซตนะคุณแม่
เดือนละ100อ่ะเดือนละ 100อ่ะ
จ่าย 5 เออ
เดือนละ100
ก็อันนี้คือ1ขวดนะแต่ถ้าอยากได้เป็นเซตก็คือจ่าย5ได้ถึง6เนี่ยแล้ว
คุณเอาไปลองก่อนขวดนึงอ่ะเดือนละ100อ่ะดิฉันบอก 120อ่ะเดือนละ 120อ่ะคุณใช้ไปเลย5หยดอ่ะ
ดีไหมใช้ดีไหม เออ คุ้มไหมล่ะ
คุณครูไม่ใช้นอนทุกคืนอ่ะแล้วสิ่งที่สำคัญคือหน้าคุณเปลี่ยนแปลงอ่ะ
เออ แต่ถ้าอยากได้เป็นเซตจ่าย5ได้ถึง6 1,950 บาทสามารถซื้อได้เช่นเดียวกันโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0804628455 หรือที่ Line @22hy นั่นเองนะคร
พักกันัสักครู่หนึ่งก่อนครับ
บ ครับ